ทางดีมาก มาถึงตรงเนี้ยเริ่มจำได้แล้วตรงน้ำอ่ะ ใช่จำได้ ร้านน้ำหนาวมีอะไร มีร้านอาหาร มีห้องพัก มีหาดทะเล เนี่ยรีสอร์ทเต็มไปหมด นี่ก็รีสอร์ท
วันนี้แกที่สั่งไหม
สั่งสั่งแล้วก็สมมุติว่าเย็นหัวสั่งส่งกล่องละหกสิบใช่ไหมถ้าเป็นลูกค้าไอ้ถ้าเป็นชาวบ้านอะห้าสิบถ้าเป็นลูกค้าหกสิบแต่ไอ้พลอยอะให้ฉันกล่องละสิบบาท
โอเคแป้งแป้งเอาสั่ง
เออไอ้พลอยให้ฉันกล่องละสิบบาท ถ้ามาส่งแกที่เฮาอ่ะ นี่เดี๋ยวจะพามาเล่นน้ำในนี้ นี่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 ธัญญา
แป้งรถข้างหลัง
เออกูรู้แล้ว มันไม่ชนเราหรอก
นี่ขับมือสองมือสิ
<laughs> นี่เนี่ยพาไปเล่นน้ำในนี้ เดี๋ยวเล่นน้ำเปล่า ว้าว
โอ้โห
อุ้ยหมูกระทะไม่น่าจะขายว่าน่าจะมีแซลมอนอย่างเดียว
แต่หมูกระทะไม่มีตั้ง
เนี่ยชอบมานั่งเอาลำโพงมานั่งเปิดเพลง
ว้าว
นี่นะดูทะเล
ขายพี่เนี่ย
โอ้ โห
มันยังไม่ใช่เวลาเขาตั้ง
เราจะกินหมูกระทะตอนนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่หกโมงทุ่มหนึ่ง
ดูไว้ก่อน อ๋อ
เสือ
เฮ้ยวิวดี
เราชอบมานั่งกินเบียร์กันที่นี่แหละเอาเสื่อมาปูลำโพงมาเปิด ประจำมาเมาจนกระเป๋าหายอะร้านเนี่ย ห้องพักเนี่ยเขาเก็บได้ทั้งกระเป๋าทั้งตังค์ทั้งโทรศัพท์เนี่ย
<laughs>
นี่ก็รีสอร์ทไม่รู้ใช่ใคร โอ้ รีสอร์ทตอนนี้มันดัง เดี๋ยวไปส่งของก่อนเนาะ เยไปนอนก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปรับไปกินหมูกระทะ กินป่ะ
เนี่ยรถพ่วงมันจะมีหลังคาแบบเนี้ย บ้านหนูมันไม่มีหลังคา
ย่า ไปรับลูกดิวันนี้วันจันทร์ไอ้เอ๋ยมาสี่โมง เออเอ๋ยมาห้าโมง เนี่ยถนนเพิ่งทำนะเนี่ยยังไม่ถึงสามเดือนเลยเนี่ย มึงสองร้อย สั่งหมึกแห้งส่งไปให้น้องนิน ซื้อไปฝากแม่บี้ด้วย
อันนี้ถนนก็มาทำใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ทำไมยังไม่เสร็จเลย
เออกว้างแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงสามเดือนเลยถนนเนี่ย
อืม
ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวไม่รู้จะทำหรือเปล่าเนาะ มีนักท่องเที่ยว
ตรงนี้ก็ทำถนนเนี่ยเราขึ้นทางสายโค้ง นี่ก็ขึ้น เรากะว่าจะไปทางนี้แหละ
เอา
ไปเอาไปไม่ต้องเยอะ
ไม่ได้ใส่ขาตั้งกล้อง ควักไม่ทัน โอ้โหทำไมซิ่งอย่างนี้
โอ้เขาถ่าย
ขึ้นเนิน
แย่
เอาลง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 ว้าวว้าว
รถสวนมา เนี่ยนะ เราเขาไม่อันนี้เราต้องระวังก่อน ถ้าเราระวังไว้ เออรถเมื่อกี้แม่งชนเขาเต็ม ขับรถแม่ไงไม่เกาะเลยอ่ะ เขาก็ต้องพูดพูดกันเรือ
ไอ้หอเจเดินไป แล้วก็ปิดประตูแล้วเลยหอม
เออเขาปิด
ไปส่ง แน่แน่แน่เรียกเพื่อน
<laughs>
เที่ยวมา
อันนี้หายง่วงแล้วเนี่ย
ไหนเล่นน้ำมาก ไม่แค่ให้มาเป็นตัว
พอไปเล่นน้ำพรุ่งเนี้ย
หาน้ำใสนะนู่น
หาดน้ำใส ไปเล่นกับพี่น้ำ
คุณรู้จักหาน้ำใสไหม น้ำเลย เก่งมาแล้วเนี่ย นั่นไปที่ว่า ลูกเขาเพิ่งออกโรงพยาบาลเลย
ไปเล่นน้ำนะ
บ๊ายบาย
ง่วงนอนแล้ว
ง่วงนอน
วิหารหลวงพ่อดำ
เอาถึงแล้ว ชุบ โอ้ยสวยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ ยิ่งใหญ่อลังการ
นี่น้องน้อยมาทางนี้เลยสปีดโบ๊ทวิ่งอยู่นี่
เราไปกราบพระได้ไหม หรือว่าเขาปิดแล้วตรงวิหาร
แล้วประตูอ่ะ
เขาปิดแล้ว
อืม
โอเค
จะมาใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไร เคยมาแล้ว <laughs> นี่เรามาเอาวิว โอ้ยสวย เย็นมาก อันนี้ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่นี่ ศักดิ์สิทธิ์ยังไงแม่
ก็ศักดิ์สิทธิ์อ่ะขออะไรเราได้อ่ะ
เคยได้ยินเหมือนกัน เคยได้ยินแม่พูดเหมือนกัน
ขอแล้วได้
ว่าขอได้สมดังหวัง เขานิยมขออะไร ขอลูก ขอทรัพย์
ได้หมดอ่ะ
ได้ โอ้ยเรือ เรือสปีดโบ๊ท วิ่งเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่เขาจะเทียบเรือที่แถวบ้านเรา
ใช่
ว้าว อันนั้นตรงนั้นไปไหนคะ
อันนี้น่าจะจอดตรง
นู่นอะ ตรงนั้นอะที่ตรงนั้นอะเขาไปไหน ตรงนั้น เออ ทางไปไหนอะ
อันนั้นเกาะแสมสารไง
นี่เหรอ ใกล้ๆเรานี่นะ
ใช่
แล้วขามมา ไปอีก
เกาะขามนู่น
นู่น นู่น
อืมสปีดโบ๊ทจอดแล้ว
อือหือจอดแล้ว
น่าจะสะพานประตู
จอดแล้ว อันนี้เกาะอะไรที่อยู่ตรงข้ามวัดเนี่ย
นี่เหรอ
ค่ะ
เกาะแรก
เกาะแรก เขาให้ไปไหม
ให้ให้ไป
ให้ไปแต่ว่าเอาเรือไปเอง
ใช่ต้องเอาเรือเอาเรือไปเอง
แบบว่ามันไม่มี
แต่ไม่ค่อยมีคนไปหรอกผีดุ
เหรอ
<laughs>
มันก็อยู่ตรงนี้เองนะ มันจะดูเหรอ ไม่เห็นหาดทรายมันกว้างดี สะอาดด้วย
สะอาด
เพราะว่า
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนไป
ไม่คนทางอื่นที่เขาไม่รู้ว่าผีดุเขาก็จะไป
ใช่ ใช่ แต่ฝั่งนู้นมันก็จะมีคนอยู่นะที่มีสะพานเห็นปะเขาไปเลี้ยงปลากันไงเลี้ยงปลากระชัง
มัน เออ มันเหมือน มันเหมือนแบบที่ถ่ายหนังอะแม่
แต่ว่าสมัยสารอาจจะเจริญแล้วเนี่ยทหารมันทำนู่นทำนี่มีร้านอาหาร
ไหนบอกว่าไม่ให้เข้าสมัยสารให้เข้าแต่คำ
นู่นน่ะเกาะแสมสารน่ะทหารไม่ค่อยให้เข้าไงนอกจากแบบว่าเออ
มันเปิดบางวันหนูเคยเห็น ใช่ไหม อยากไปเกาะเกาะแสมสารเนี่ย เพราะว่ามันมันคนไม่เยอะเท่าเกาะคำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยอยู่หลายวันหลายวันเดี๋ยว ไป แอบส่องดูว่ามันจะเปิดวันไหน
<laughs>
<laughs> ต้องต้องไปไปสักวัน วิวสวยมาก อันนั้นเรืออะไรเนาะ
แล้วน้ำมัน
อ๋อ เรือบรรทุกน้ำมัน อะไรอ่ะตรงเนี้ยเป็นบ้านคนหรือเป็นเขตวัดคะสีขาวๆเนี่ย เนี่ย
สีขาวเนี่ยเหรอ
ค่ะ
มารีน่า
ท่าเรือ
เป็นรีสอร์ทเป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหาร
อ๋อ อ๋อ
สวยมาก
อ๋อมันลงไปติดทะเลเลยนี่
ใช่สวยมากแม่แป้งไปมาแล้ว
อัน
ไปกินกาแฟแก้วร้อยสี่สิบห้าบาทเพื่อถ่ายวิวอ่ะ
โอ๊ย ไม่แพงไม่แพงไม่แพง อันนั้นน่ะอันที่เป็นกำแพงเนี่ยที่เป็น
อันนั้นเป็น ที่เป็นบ้านเล็กๆอันตรงเนี้ยนะล้อมรอบน่ะคือเป็น
เป็นของ
เป็นเหมือนเหมือนของคนในวังอ่ะสักคนหนึ่งอ่ะ
ออกคลิป เอ่ออันเขาล้อมไว้ไม่ให้ไม่ให้น้ำจากทะเล
อ่าเป็นพื้นที่ส่วนตัว
ไม่ให้น้ำจากทะเลมันเข้ามาซัด
ใช่ใช่เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะ
เออพื้นที่ส่วนบุคคล เอามา
มันกว้างมากอ่ะ
ที่นี่แสมสาร เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนปิดคลิปก่อน เดี๋ยวมาตามต่อกันนะคะ
อยู่ในตรงนั้นอ่ะตรงนั้นมันวิวสวย
ที่วัดนี่คือแบบสงบมากเลยแล้วก็เป็นมุมที่ดีที่สุดของแสมสารเลยนะคะ วิหารองค์หลวงพ่อปิดแล้ววันหลังค่อยมากราบนะคะ แต่ว่ามากินวิวที่นี่ก่อน สวยมาก เสียงคลื่นด้วย ซูมซูมซูม ซูมดิดูว่ากล้องเราซูมได้เยอะแค่ไหน ชัดไหม ซูมสามเท่าก็แตกแล้วเหรอ โอเคไปก่อน ตัดต่อค่ะ อันนั้นที่แม่ไปถ่ายมาปะตรงนั้น ที่บอกว่าใกล้ๆบ้านหรือว่าคนละที่
ไม่ใช่ใกล้ๆบ้านใหญ่ยี่หว่าเลยติดกับบ้านแม่แป้งเลย ไปหัวพานบ้านเราก็เห็น
อ๋อ สะพานปลา ตอนเย็นไม่มีปลามีแต่ตอนเช้าใช่ไหม
ใช่
โอ้
ดูนะมารีน่าอย่างสวยเลยอ่ะ
โรงแรม โรงแรมรีสอร์ท
เนี่ยจะมาตกหมึกสะพานป้าตู่หรือว่าจะไปตกสะพานที่แม่แป้งถ่ายรูปส่งให้ดู
อืมต้นไหนก็ได้ค่ะ แล้วแล้วแต่ไกด์จะพาไป
เขียวไม่มีนะ เขียวไม่มีนะ
เออ
คนเนี้ยเขาจะมาเที่ยวกันแบบศุกร์เสาร์ว่าเยอะ
ใช่เพราะว่ามันใกล้กรุงเทพ มันใกล้กรุงเทพเขาก็จะมาแบบวันหยุด
สามชั่วโมงถึง
เออ
แล้วแบบ เสาร์อาทิตย์นี่ศุกร์เสาร์ดีศุกร์เสาร์อาทิตย์ห้ามหยุดวันอื่นหยุดได้
อันนี้ซอยบ้านเรา ใช่ไหมป้าเขยังอยู่ไหม
อยู่แต่ว่าเขออกเรือ
อ๋อเหรอ
ตอนเช้าก็เข้าแล้วมั้ง
จำชื่อได้คนเดียว มีอีกไหมมีป้าอะไรอีก
ก็มีน้องอุ่นไงที่ย่างปลาหมึกให้เรากิน
เออเออน้าอุ่นน้าอุ่นบ้านข้าง
ตอนนี้ในซอยไม่ค่อยมีใครอยู่เพราะว่ามีแต่น้าอุ่นกับป้าเข
ๆอ่า
เงียบ นี่เราจะมาตกหมึกกันในสะพานนี้รถแม่แป้งจอดอยู่ในเนี้ย เอาหมึกค่ะ
โกหกไม่เห็นไปเอาสักที
ลงไปเอาเลยป่ะ ไอ้มด
ไปเดี๋ยวไป
เอออยู่บ้านวันนี้หยุดงานถ้าลงไปรีสอร์ททักมาเลย แอดมินแอดมินยาหยียี่หวา
ยาหยียี่หวาโรงแรมเหรอรีสอร์ท
รีสอร์ท จะพาลงไปขอไอ้เฟิร์นแล้วเมื่อเช้าเจอไอ้เฟิร์นเจ้าของรีสอร์ท
อืม หอมคุ้งเลยกิน ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอานี่ไม่มีอีกวัดหนึ่งเหรอ อันนี้วัดอะไร
อันนี้วัดช่องอันนั้น
ตอนนั้นที่เรามางานสมโภช
อันนั้นวิหารหลวงพ่อดำ
มันวัดช่องนี้ใช่ไหม
จำไม่ได้
ที่เออใช่หนูว่าวัดช่องนะ มันจะแบบเดินมาจากบ้านใกล้นิดเดียวเอง
เออนี่แหละถ้างั้นก็วัด
เออที่เรามากินปลาหมึกปิ้งกินลูกชิ้นย่าง ตอนนานมาแล้ว ถึงแล้ว สอบไปก่อน
ไป
ถ่ายทุกอย่างเก็บไว้หมด ใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่ง
น้ำอ่ะ
จ้าพี่
ลงแล้ว
แล้วทีตรงนี้
เอ๊ะเพิ่งกลับอ่ะ ไปซื้อน้ำมาจากไหนอ่ะ ไม่ไปซื้อร้านเจ๊เป๋าอ่ะ
บรรยากาศดีมากกับชุมชนชาวช่องแสมสารนะคะ
น้ำบนถึงอยู่พอดี
ค่ะว่าป้าเขเหรอ
เอ๋ ไอ้น้ำมันบ่นถึงมันบอกมันจำป้าเขได้คนเดียว
แล้ว สองอ่ะ
ยังไม่รู้เดี๋ยวให้น้องน้ำนอนนี่บอกไอ้ต่องไว้แล้ว
บ้านใคร
บ้านป้าเขมีแอร์ เป็นห้องน้ำสะดวกบ้านแม่แป้ง
ครั้งก่อนเราก็สวัสดีค่ะครั้งก่อนเราก็นอนบ้านป้าเข
เออ
ใช่ไหมที่ ห้องลูกสาวแก
นี่แหละ
เออเออ
ไอ้ต่องมันทำความสะอาด
สวัสดีค่ะ
อ่า
จำหนูได้ปะ
ได้ว่าแล้วมากี่วัน
มาจนตังค์หมดแล้วค่อย
ได้ปะ
ป้าถามดูแต่เผื่อผมเด็กไปได้มือกำเคยกินมั้ง
ได้หมึก
เออ ออกเรือมาป้าเขป่ะล่ะ
จะพาไปด้วยกลัวเดี๋ยวเมาคืน
ไปเปล่า
ไปไปไหนออกเรือ
ออกเรือ
เมาไหม
กินยาแก้เมา
เออกินยาแก้เมาไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วต้องไปดิ
น้ำก่อน
จ๋า
แล้วแกงกินเดี๋ยวเอาแกงให้
ค่ะ
มาห้องน้ำแม่แป้งพ่อทุบทุบโถทิ้ง
เหรอ
อืมมันตันเลยมันเลยไม่สะดวกไม่ได้เข้า
ไป เดี๋ยวค่อยเข้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอเคทำอะไร
แกงต่อให้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแกงก่อนทำให้
ทำอะไรให้
เอ้ยเปิดบ้านให้ โทรไปกินก็จะให้เอาแกงต่อกิน จะได้มันหยุดเรือ
อ๋อน่ากินนะเนี่ยใส่โหระพา ผัดหน่อไม้กุ้งสตอ หน่อกุ้งต่อโหระพา
มีน้ำอุ่นอีกวันน้ำอุ่นก่อน
ไปบัดดีนะอุ่นลืมลืม ไปไปไปถ่ายถ่ายถ่ายสุดซอยบ้านเราเลยได้ไหม
ได้พาไป
เนี่ยสะพานไม้เมื่อก่อนเรามาก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบนี้
อยู่ในบ้าน
สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย
<laughs> มาเที่ยว เออจำได้เปล่า
<laughs>
เนี่ยลุงเล็ก
เนี่ย
แฟนป้าเข
สวัสดีค่ะลุงอะไรนะ
ลุงเล็ก
ลุงเล็ก
ลุงเล็กล้างหม้อ
สวัสดีค่ะ ไม่เคยเจอครั้งก่อนลุงไปออกเรือใช่ไหมที่หนูมา <laughs> ไปไปอีกไหมคะ ไปออกเรืออีกไหม
ไปเข้าไปทุกวันแหละ
วันนี้ไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยู่จนจนเห็นลุงออกเรือ <laughs> ขอไปด้วยนะคะ <laughs> เมาไหมลุงถามว่าเมาไหม
เมา
เมา
ยังไม่ได้หรอกเมา ปลาด้วยเห็นปะ
โอ้ยนี่แหละค่ะก็อยู่กับทะเลแบบ ที่ที่ที่รีสอร์ทอะไรนะ ของนภพลนะของนภพลก็ลอยน้ำแบบนี้บ้านเราก็ลอยน้ำเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ของทุกคนแบบนี้เลย
นี่มันก็จะผ่านแบบนี้เลยค่ะ
ราคาเขาดีกว่าเรา
สะพานเขาดีเขาทำใหม่
เดี๋ยวไปไปไปตอนตกดินนะคุณอ่ะ
ใช่ไปไปตอนพระอาทิตย์ตก
ต้องร้อยยี่สิบ
เนี่ยตอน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 น้ำมาประมาณ
แยก
กี่ปีแล้ววะแปดเจ็ดแปดปี
นี่ไงรีสอร์ทกันอยู่ยี่หว่า
ถึงไหม เออนี่ใกล้บ้านเรา ย้อนแสงไหม ย้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวค่อยมาถ่าย เนี่ยเขาก็จะตากปลาหมึกกันเนาะที่น้องหนูมาครั้งก่อนอะตากเรียงแบบนี้เลย แบบว่าหาปลามาได้หาขึ้นมาก็เอามาตาก
เดี๋ยวไปเที่ยวนะยูทูบเบอร์มาลูกสาว
สวัสดีค่ะ
ตอนสุดท้ายลูกสาว
<laughs> คนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะแม่เจอ่ะ
ไอ้หอม
พี่พี่พี่หอม ยุ
มันจะออกแล้ว
นี่นะคะมาดูว่าคนชุมชนบ้านช่องที่อยู่บ้านลอยน้ำเนี่ยเขากินอยู่กันยังไง ประมาณนี้ ถ่ายได้นะคะ ถ่ายได้เพราะเราขอมา <laughs>
โทรหายสองที่โทรมาจี
ลูกป้าเขชื่ออะไรนะ
สอง
เออ ลืมชื่อ
เดี๋ยวมันก็มาอยู่ใบเตะ
น้ำเนี่ยมัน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 ว่ามันมันมันไม่ มันไม่ได้แล้ววันจะมันมันไม่เหม็นอัพหรอกพัดลมตีแล้วไม่เปิดแอร์เอง
ไม่เป็นไร
นี่แหละ
ไม่ต้องไม่ต้องคิดเป็นห่วง <laughs> เคยมาแล้วเหมือนบ้านตัวเอง
นี่แหละ เดี๋ยวก็เลยเนี่ย ทำข้าวถ่ายกระตอนี่ มันไม่ได้นอนตั้งแต่ห้าวันแล้วไง ไปนอนบ้านผัวมัน
พี่ตองเหรอ
อืมเดี๋ยวมันเนี่ยมันมีเนี่ยอะไร รีโมทแอร์อยู่นั่นเนี่ย
จ้า
เดี๋ยวมา กระตอของข้าว
ใส่ใบเลย
น่ารักบ้านละนัดบ้านบ้านน่ารักบ้านน่ารัก
เนี่ย บ้านเขาไม่บ้านคนรวยนะ
บ้านน่ารัก
แต่นี่มีบ้านคนจน
บ้านหนูก็น่ารักน่ารักเหมือนกัน
แต่นั้นบ้านบ้านเขาไม่บ้านคนรวยบ้านเราบ้านคนจน